สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะตามต่อนะคะ เด่นล่าง1ตัว เด่นล่าง2ตัวนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสนนะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลักหน่วยคูณ3นะคะ8นะคะ หลักแสน บวก0คูณ3นะคะได้0 8บวก0นะคะได้8นะคะ8บวก1นะคะได้9เลขที่ออกนะคะ7 9นะคะ เข้าที่9นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ9หลักแสน บวก9คูณ3นะคะได้27ใช้7นะคะ9บวก7เป็น16ใช้6นะคะ6บวก1ได้7เลขที่ออกนะคะ17เข้าที่7นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ9หลักแสน บวก7คูณ3นะคะได้21นะคะ9บวก1นะคะได้10ใช้0 0บวก1นะคะได้1เลขที่ออกนะคะ6 0เข้าที่0นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ2หลักแสน บวก0คูณ3นะคะ ได้0 2บวก0นะคะได้2นะคะ2บวก1ได้3นะคะ เลขที่ออก4 2เข้าที่2นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ 5 หลักแสนนะคะบวก2คูณ3นะคะได้6 5บวก6นะคะเป็น11 1บวก1นะคะได้2เลขที่ออกนะคะ3 1เข้าที่1นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ5หลักแสนนะคะบวก1คูณ3นะคะได้3 5บวก3นะคะเป็น8 8บวก1นะคะได้9เลขที่ออกนะคะ8 9เข้าที่8นะคะหลัก10แล้วก็ เข้าที่9นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะ4หลักแสนบวก9คูณ3นะคะได้27ใช้7 4บวก7นะคะได้11นะคะใช้1 1บวก1นะคะได้2เลขที่ออกนะคะ2 1เข้าที่1นะคะ หลักหน่วยเข้าที่2หลัก10นะคะ งวดต่อมานะคะ3หลักแสน บวก1คูณ3นะคะได้3 3บวก3นะคะเป็น6 6บวก1ได้7เลขที่ออกนะคะ4 6เข้าที่6นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ4หลักแสน บวก6คูณ3นะคะได้18 4บวก8นะคะเป็น12ใช้2 2บวก1ได้3นะคะ เลขที่ออกนะคะ2 8เข้าที่2นะคะหลัก10งวดต่อมานะคะ0หลัก แสนนะคะบวก8คูณ3ได้24ใช้4นะคะ0บวก4ได้4 4บวก1นะคะ ได้5เลขที่ออกนะคะ9 4นะคะ เข้าที่4หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ งวดวันที่ 16 เดือนกันยานะคะ 2567 นะคะ หลักแสนหนึ่ง บวกนะคะ 4 คูณ 3 ได้ 12 นะคะ ใช้ 2 1 บวก 2 นะคะ เป็น 3 นะคะ 3 บวก 1 เป็น 4 นะคะ เลขเด่นนะคะที่ได้นะคะ งวดนี้นะคะก็คือ 3 แล้วก็ 4 นะคะ สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 60 นะคะ เลขนะคะจะเดินที่แถวแรกนะคะ แถวแรกมาจนถึงงวดปัจจุบันนะคะ งวดปัจจุบัน 94 นะคะ เดินมาทั้งหมดนะคะ 8 งวดติดนะคะ ยังไม่หลุดจากแถวแรกนะคะ งวดนี้นะคะถ้าแถวแรกนะคะ ถ้ายึดเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ก็จะตรงที่เลข 3 นะคะ เด่นล่างนะคะ 3 แล้วก็ 4 นะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือ 3 4 นะคะ ก็ถ้าใช้แถวแรกนะคะ ก็คือ 3 ตัวเดียวนะคะ แต่ถ้าใช้ 2 ตัวนะคะ ก็เป็น 3 4 นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ